มาสอบจ้า เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายกินอาหารเช้าที่โรงแรม ดูหัวดิ วันนี้ไม่ได้ใส่วงใส่วิกใส่อะไรมา คือมาแบบสดๆ อยากให้มันสบายเนื้อสบายตัว แต่ก็ฉีดสเปรย์ มานิดหน่อย ให้มันไม่ขาวจนดูผิดกฎหมายผิดระเบียบ เพราะว่า ผมเรามันไม่ได้ดูเป็นคนผมงอก มันดูเป็นคนทำสีผม ไม่รู้มันจะทำไมซื่อบื้อกันจัง กูงอก อ้าวไม่ใช่ไปว่าเขาทำไมวะ โอเค เดี๋ยวเราดูสถานที่ก่อนนะ เราเอายาเขียวใส่ที่จมูกเขียวปูดเลย โอ้ยเย็นด้วย เดี๋ยวเรา ดูสถานที่ของตัวเองก่อนนะ แล้วเดี๋ยวว่ากันนะจ๊ะ เสียงคลื่นซาซา ร้องเพลงฉลองที่จะได้รับปริญญา เอ้ย ที่จะได้บรรจุข้าราชการ ระหว่างที่รถติดขนาดนี้ เรายังอารมณ์ดีอยู่นะจ๊ะ ได้เติมของ มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า อืม ขี้เหร่อ่ะ เข้าด้วยโทรศัพท์อีก โอ้ อืม เออ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายใหม่ ฮัลโหล สอบเสร็จแล้วปุ๊บ ก็มาฉลองเลย มาเที่ยวเลย มาดูสิ ว้าว เป็นเด็กติดอ่างอีกแล้ว สวยจังเลย นี่ แล้วก็ ดูสิว่าที่ไหน เป็นไง ห้องวิว โอ้โห ซีวิว สว่างจนเวอร์มาก ข้างล่างมีสระว่ายน้ำด้วยนะจ๊ะ มีร้านให้เล่น โอ้ย แดดกำลังแบบเปรี้ยงปร้างมาก เออ เห็นไหม เห็นซีวิวเราไหม โอเค เดี๋ยวพักก่อนแป๊บนึงขับรถมาไกล แล้วเดี๋ยวจะลงไปเดินเล่นชายหาดแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนึง ดูเราสิ เราชุดเราสวยไหม นี่คือชุดสอบเรานะ เรามาอย่างนี้เลย เท่านี้แหละ เหนื่อยละ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ไม่รู้ว่ามาที่ไหนเหมือนกันน่ะ ดูเอาเอง เปลี่ยนชุดแล้ว มากินอาหาร เดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อเดี๋ยวว่ากันนะเจ๊นี่โชว์โชว์ชุด แอบเซ็กซี่เบาๆ อืม ดูเขากินข้าวทางร้านเขาจะอ้วกละ แค่นี้แหละ <laughs> กินอาหารหลัง เริ่ม หอยนางรม วันนี้เราจะยอมกินยาแก้แพ้ สองเม็ด อ้าวโหเทหกเลยกู ตื่นเต้นนิดหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ พริกเผานี้หน่อย แล้วก็ กระถินนี้หน่อย เอาสักสองสามยอดก็พอให้สวยเซอร์ เหมือนว่าเราเป็นคนกิน เป็นคนกินแบบ กินผักนิดนึงแล้วก็ซีฟู้ด รสชาติแซ่บมาก สะใจมากเลยนะคะ หนึ่งสองสาม อือหือ อ๋อ หลังจากอร่อยปากแล้วเราก็ต้องกินยาต่อไปนะคะ <laughs> ไม่ได้ชนะนะ ยังแพ้เหมือนเดิม <laughs> ฮัลโหล กำลังจะไปถ่ายรูปกับป้าย
อ๋อ
ลงลาสาวพัทยา
เขาทำทำไมแบบนี้
อันนี้เราเปิดกระจกเลยนะคะ เพราะว่ารถมันติดมาก ก็เลยเอาประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปไปถ่ายรูปให้ดูนะว่าเป็นยังไง
เขาล้อกันทั้งอินเทอร์เน็ต
เสียงจะเจียวจ้าวนิดนึงนะ เปิดกระจกแล้วก็คุยกันด้วย
ทำผิด
ตอนนี้มืดแล้ว แว่นนี่มันติดหัวมาก็ให้มันติดไปก่อน จะมาถ่าย รูป กับ ป้าย แล้วก็ ชมบรรยากาศกลางคืน แล้วเดี๋ยวจะไปนั่งตามหาดต่อ ตอนเช้าไม่แน่ใจว่าจะไปหาดหรือเปล่า แต่ตอนคืนนี้ขอนั่งก่อน เราว่ากันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ กระดูกโปรด <laughs> ไม่ได้พูดเสียงดังเพราะว่าไม่รู้คนอื่นเขาจะรำคาญเสียงเปล่า <laughs> เห็นไหมถึงแล้ว ลงเลิกสาวพัทยา เห็นไหมล่ะลงมา เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะ แต่ว่าคงจะไม่ได้เอาภาพนิ่งลงวิดีโอนะจ๊ะ มาสวยคนเดียว อยู่ตรงนี้ มีคนอยู่ตรงนู้นแหละ ไม่เดินไปละเท่านี้แหละ <laughs> มากินของอร่อยขึ้นชื่อ มีเนื้อกับไก่ ยืนรอคนรอเต็มเลย เดี๋ยวถ่ายดู ร้อนมากบอกเลย หอมด้วย ก็รอดูแล้วกันนะ แค่นี้แหละ แกดูสิฉันมาอยู่ย่านไหนเนี่ย ฉันมาเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ฉันงงมาก ดังมาก เมื่อก่อนฉันอาจเคยชอบอะไรแบบนี้ได้ไง ตอนนี้ฉันรำคาญ เสียงดังกูคุยไม่รู้เรื่อง เคเคเค เดี๋ยวไปจากตรงนี้ก่อน มานั่งหาดแล้ว คนเยอะมากเลย คนเยอะมากๆ ตอนแรกจะกลับกล้องมาดู เดี๋ยวก่อน คนเขาก็นั่งอยู่ เขาก็แบบ คิดว่าเราจะไปถ่ายเขาหรือเปล่า แต่มันแตะทรายแล้วนะ ถ่ายรูปไปเยอะแยะเลย เดี๋ยวอัพ วันไหนที่คึมๆ ฉลองวันนี้เนื่องในโอกาสล่วงหน้าไว้เลยว่าจะได้บรรจุ มีตัวเลือกละสองที่ยังไงก็ต้องได้เป็น ได้เป็นคนเลือกบ้างแล้วแหละ ไม่ได้เป็นตัวเลือกของคนอื่นแน่นอน คืนนี้เบาๆเท่านี้ก่อน ขึ้นมาห้องพักละ เดี๋ยวเป่าผมแห้งค่อยว่ากัน พรุ่งนี้เดี๋ยวไปไหนต่อค่อยอีกทีหนึ่ง วันนี้เท่านี้นะ ตลกอะ นิสัยยังไงเนี่ย พูดจนจบ ให้ดูนู่นดูนี่ ไม่ได้กดถ่าย จะบอกว่าตื่นเช้าแล้ว ตอนนี้กำลังลงมานั่ง กินข้าว หน้ามันไม่ยอมตื่นสักที มาดูวิวห้องอาหารกันค่ะ มองไปเจอสระน้ำ มีคนลงไปเล่นน้ำแล้วแหละ มาดูอาหารนะ นี่มุมน้ำดื่ม คนเยอะมากเลย มีผลไม้กับขนมปัง อาหารคาวก็จะเป็นข้าวผัดแฮม ข้าวต้ม น้ำส้ม กาแฟ ประมาณนี้แหละ กินก่อนนะ กำลังจะพาไปดูหาดลับที่จะมาเล่นน้ำตอนเช้า อืม ติ๊กต็อกเขา บอกว่าตรงนี้มีซาซิมิ มีหมึกช็อตสดที่ชายเลมา ซึ่งเราไม่กินหรอก เรากลัว แต่เราจะมาเล่นน้ำ จะดูก่อนนะว่าจะลงหรือเปล่า จากสภาพการ ตอนนี้กำลังเดินลงมา มีคนเยอะมากนะ นู่นเขาไปหาดกันตรงนู้น ส่วนเราก็จะ เล่นกับฝรั่งตรงนี้ดีไหม <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ คนเริ่มเยอะมากๆแล้ว หาดลับที่ไม่ลับซะแล้ว อ่า คนเยอะ เยอะเลยแหละ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็มันเป็นช่องเทศกาลเที่ยวกินอ่ะเนาะ คนเขาก็มาเที่ยวมากินกัน เมื่อก่อนก็คงเราก็ชอบแบบเนี้ย ก็ไปนั่งเล่นตามน้ำตกคนเยอะแยะก็เบียดกันนั่งลงไปได้ อันนี้แปลกที่ไม่ได้รู้สึก ชื่นชอบอะไรแบบนี้แล้วชอบเงียบๆสงบๆมากกว่า ไม่ได้แบบต้องมีเพื่อนเยอะอะไรขนาดนั้น ก็เลยนั่งดูก่อนเดี๋ยวลงน้ำ จุด อันนี้เรามาอยู่ตรงที่ที่ไม่มีคนแล้ว เห็นไหมข้างหลังไม่มีใครละ <laughs> คือถ้ามีก็ไกลๆนู่น มาเล่นคนเดียว ไม่ได้เตรียมชุดมา คือไม่ได้คิดว่าจะมาถึงหาดเล่นน้ำขนาดนี้ ชุดที่จะใส่ <laughs> เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่แบบแบบนี้ก่อน แต่น้ำแบบมันขุ่น มันขุ่นเพราะมันเป็นโขดหิน ทรายมันขึ้น แต่ว่าเลยโขดหินไปเห็นว่ามันจะใสคนละสีกัน ก็เลยมาเล่นแบบตรงที่แบบคนน้อยๆคนเดียว เดินมาจากตรงนู้นที่คนเยอะๆไกลๆนู่น เหนื่อยแล้วเนี่ย กว่าจะได้เล่น อันนี้ก่อน กลับจากเล่นน้ำทะเลมาแล้ว ตอนนี้กำลังจะมาแช่อ่าง ดู คนเขาเล่นสระว่ายน้ำกันเยอะแยะเลยตอนนี้ แต่เดี๋ยวเราจะเล่นตอนเย็น กิน welcome drink ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ดูสภาพดิ เปียกมาก แล้วก็ที่นอน ของตุน ตอนนี้ก่อน ไปอาบน้ำก่อน หลังจากเล่นน้ำแต่งตัวออกมากินข้าวแล้วก็มาเพิ่มพลัง
โปรแกรมเยอะ
เกลี้ยงโต๊ะ กินจุลินทรีย์บำรุงร่างกายด้วย ร้านอาหารคนเยอะมาก แต่ก็คงไม่มีใครเป็นอะไรแล้วละมั้ง ตอนนี้กำลังจะไปสถานีต่อไป ดูก่อนว่าจะไปที่ไหน กินยาคูก่อนนะ อิ่มมาก ท้องใหญ่เบ้อเร่อ เฮ้ย อันนี้เป็นสถานีที่หนึ่งหลังจากที่เรา เอ้ย สถานีที่สองแล้วเนาะ ที่เราไปเล่นน้ำตอนเช้ามา อาบน้ำแต่งตัวก็ไปกินข้าวเมื่อกี้ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาปล่อยปลามาทำบุญนะจ๊ะ ใส่เสื้อคลุมเรียบร้อย เพราะว่าเราแอบเซ็กซี่เบาๆ เดี๋ยวพระตกใจ ใส่เสื้อคลุมแล้ว แล้วก็มาซื้อปลาไปปล่อยนะจ๊ะ เที่ยวแล้วก็ต้องทำบุญด้วย โอเค รับบุญ บอกเลยว่าเหงื่อแตกจนจะเหมือนจะเป็นลมแล้วสถานที่ต่อไปคือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปอีกทีหนึ่ง ไปถ่ายรูปก่อนนะ ไป เข้าไปดูอีกที่หนึ่ง เหงื่อเยอะมาก แบบร้อนมาก ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เธอเราเสี่ยงเซียมซีได้ตัวเนี้ย เราชื่นใจดีใจมากๆเลยอะ สาธุ ขอให้เป็นฤกษ์งามยามดี ขอให้ดี ขอให้ดีดีดี มันจุดแน่ๆแล้ว สถานที่ต่อไปหลังจากที่นั่งพักเหงื่อแตกแล้ว ก็คือในพิพิธภัณฑ์หลวงจีนนะคะ บอกว่าเหงื่อเยอะมาก แต่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกัน เพราะเราก็จะไล่เดินดูเหมือนกัน ก็จะเป็นพระอรหันต์ เหมือนกับเราเป็นของเราคนไทยก็พระปางต่างๆ ก็พระ อรหันต์ก็เป็นปางต่างๆเช่นกัน เขาก็จะมีความเชื่อของเขาในนิกายนี้ ทำเป็นอย่างพระสังฆจายอย่างเงี้ย ความจริงรูปงาม แต่กลับ แปลงกายมาเป็นรูป ทรงอ้วนขี้เหร่ให้แบบ ไม่อะไรมาก มีคนมาเที่ยวอยู่บ้าง เป็นนักท่องเที่ยวทั่วไป มีหิน มีอะไรเงี้ย เขามีประวัติเป็นภาษาจีนช่วงหมอชอบ อ่านไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็ภาพวาด ถ้าเอาจริงๆเรา เอาจริงๆเลยนะ ถ้าตามลักษณะนิสัยเรา เรากลัวรูปปั้นนะเนี่ย แต่เราเดินคนเดียวเลยนะ เพราะมันสว่างแล้วก็ยังพอมีเพื่อนมีคน มีนักท่องเที่ยวอยู่ ก็ดูไว้เป็นประวัติศาสตร์แหละ พวกภาพถ่ายอะไรเงี้ย เอ้ย ตกใจ ถ้ามาแบบมาอยู่คนเดียวอย่างนี้เรา <laughs> เราไม่มาบ้านเราไม่ตกแต่งอะไร ส่วนใหญ่คนรู้จักเราก็จะรู้แหละ อันนี้เป็นแผนที่เมืองจีนที่เขาออกรบดูดิ เขาจำลองมายิ่งใหญ่มากเลยอะ เจ๋งมากเลยค่ะ เราจะไปข้างหน้ารูปปั้นกันแล้วนะ <laughs> กลัว ดูดิ ใหญ่กว่าตัวเราอีกอะ ดูนี่ ใหญ่มาก ใหญ่เท่าคนจริงเลย อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนกลัว มีพระพุทธรูปด้วยเห็นไหม มีพระสังทางจัง อ๋อ พระแม่กวนอิมนะเนี่ย นาคกัญญาโพธิสัตว์ เป็นอีกปรางหนึ่งของพระแม่กวนอิมแน่ๆเลย เฮ้ย เราชอบมาก เราชอบพระแม่กวนอิม เราดูข้างล่างก่อนเนาะ เดี๋ยวมีข้างบนด้วยอ่ะ เดี๋ยวพาดูข้างล่างก่อน เอาเท่าที่เราไหวแล้วกันนะ เพราะว่าเอาจริงๆเรา เราค่อนข้าง ค่อนข้างกลัวนิดๆ อืม ก็คือพระ พระแม่กวนอิม คือพระ ปางต่างเนี่ย เทพต่างๆอ่ะ เทพที่เราไปไหว้กันตามเยาวราชอะไรอย่างเงี้ย ใช่เนี่ย ชิวโฉปีเซียอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวขึ้นข้างบนเดี๋ยวถ่ายต่อแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราหาเพื่อนก่อนเพื่อนไปไหนหมดวะมาเดินอยู่คนเดียวอีกแล้วเนี่ย สถานีต่อไปจากวิหารเมื่อกี้ตอนเราขึ้นไปชั้นสองเราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเราเหนื่อยมากเราพักก่อนเหงื่อเต็มตัวตอนนี้เราก็มาถึงพระใหญ่ที่เขาชีจันทร์นะจ๊ะ อันนี้ก็อยู่บนที่จอดรถก่อนนะจ๊ะประมาณนี้แหละค่ะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นสวนน้ำชื่ออะไรนะ ลาเมโย
รามายนะ
ลามายนะ คือตอนแรกอะตอนที่เป็นโควิดอะมันปิดไปเว้ยตอนนี้ก็ เริ่มเปิดแล้วก็เริ่มมีคนเห็นไหมคนมาอยู่แต่แต่เราไม่ได้เข้าไปเล่นนะ เรา เราว่ามันดู รอให้คนทดสอบเครื่องเล่นก่อนเพราะมันปิดไป
ไม่รู้ว่าจะ
เนี่ยมีคนเข้ามาเล่นอยู่
แต่ detail
เราก็ขับผ่านชิวๆไปก่อน thank you แล้วเห็นไหม thank you ให้เรา
สองเอ็ด
ลามายนะ นี่แหละโอเคแล้วก็ถัดไปจะเป็น จุดเช็คอินใหม่ ที่เลยซิลเวอร์เลคมาเพราะซิลเวอร์เลคเขาไม่ไหวนะคะสายป่านไม่ยาวพอเขาปิดไปละ ได้องุ่นของเราตอนนี้ก็จะเป็น checkpoint ใหม่ที่นี่ก็คือคาสเทลอะไร ออกเป็นแบบออกแนวอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเออเนี่ยก็จะเป็นเหมือนรีสอร์ทแล้วก็คาเฟ่ด้วย เนี่ยคาสเทลดิเบลลาจิโอเนี่ยความจริงมันคือปราสาทดิเบลล่านั่นเองอ่ะเออ
ให้มัน feel แบบ
ก็คือแบบให้มัน
อะไรอย่างเงี้ย
สวยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกที่หนึ่งตรงนี้กำลังก่อสร้างอยู่เดี๋ยวกำลังจะผ่าน อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดเป็นอะไรหรือจะเป็นบ้านใครยังไงก็ต้องรอดูติดตามต่อไปถ้าได้มา อีกทีแล้วจะมาอัปเดตนะ จ๊ะ ตอนนี้มา Outlet ทิพยานะคะ มาช้อปปิ้งนิดหน่อย รอให้ไฟแดดร่มลมตกแล้วเดี๋ยวจะไปที่อื่น ไปหาถ่ายรูปกินข้าวเย็น เล่นน้ำอะไรก็ว่าไปแค่นี้แหละ ตอนนี้มาร้านอาหาร Sky Gallery นะคะ เออเราเห็นรังนกข้างล่างอ่ะ คนเยอะมากคนเยอะจริงๆเยอะจนแย่งกันกินกันใช้ เดี๋ยวจะ ถ่ายวิวทะเลให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวขอเดินก่อนคนเยอะอ่าให้ดูบรรยากาศเท่าที่เราจะเก็บได้ก่อนนะเพราะคนเยอะมากเราไม่ได้วิว เอ่อ แบบ sea view sea เราได้เป็นแบบ นี้คนเยอะไม่มีที่นั่งแบบ หนูไม่ได้ดีมากเท่าไหร่อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะพอมาถึง ทางทะเลปุ๊บแม่งมืดเพราะว่ามันย้อนแสงเท่านี้แหละ คืนนี้ แค่นี้แหละพอแล้ว หลังจากกลับมาถึงที่พักแล้ว เตรียมแช่น้ำอาบน้ำนอนได้พรุ่งนี้เดินทางกลับบ้านเราต่อทำงาน อันนี้หมดละพลัง เท่านี้ค่อยเจอกันใหม่นะคะ เฮ้ยเช้าละไม่ได้ไปเดินหาดกับเขานะ นี่บรรยากาศตอนเช้า เขาโทรมาเรียกไปกินข้าวกันละ นอนเอาแรงอ่ะจะต้องขับรถยาวไกลทั้งวัน นี่ก็ เจ็ดโมงลงไปกินข้าวล็อบบี้ไม่เอาโทรศัพท์ไปหรอก นอนเอาแรงเพราะว่าเขาปลุกกันตีห้าหกโมง ก็เลยไม่ไปดีกว่าขับรถยาว เท่านี้แหละ จากพัทยาตอนนี้มุ่งสู่สายเอเชียนะจ๊ะกลับบ้านเรานะจ๊ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งพัทยาถึงอยุธยาแล้วตอนนี้เราก็ เข้าสายเอเชีย ยาวๆรถเยอะเฉพาะช่วงที่ จ่ายตังค่าทางด่วนถ้าไม่ขึ้นทางด่วนนี่อาจจะนานกว่านี้ นอกนั้นก็เยอะอยู่นั่นแหละแต่ว่าก็ไหลเรื่อยๆแต่ตรงทางด่วนก็จะจะจอดหน่อย ขับรถกันนะจ๊ะตอนนี้รถเยอะอยู่เหมือนกันแต่แค่ยังไม่ติด จุ๊บจุ๊บ ทุกครั้งที่ได้เดินทางขับรถผ่านส่วนใหญ่ก็จะแวะตลอด ก็คือตรงนี้ ดูหัวดิจะเอาแว่นเสยขึ้นไปกับบาน ตรงนี้เองเองเราจะต้องมาทุกครั้ง ทั้งซื้อของกินแล้วก็ทั้งมาไหว้ด้วย จะได้บรรจุแล้วก็จะต้องมาหาปู่บ่อยๆเพราะว่าปู่ยิ้มให้อีกแล้วอ่ะผมบอกอ้าวเลือกเอาเลยอยากได้ไหนก็เลือกเอาเลย
ปู่ยิ้มอีกแล้ว
พลาสติกหมดแล้ว <laughs> จริง นี่เรื่องจริงนะ ให้ดูปู่ยิ้ม เห็นไหมปู่ยิ้ม เดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ นี่ไงที่จะให้ดูตุยิ้มให้อีกแล้วเห็นไหม สำเร็จแล้วเล็ก ตอนนี้ก็ อุทัยละกำลังจะเข้านครสวรรค์ เติมน้ำมันก่อนจะเข้าเลี่ยงเมือง มั่วอุทัยอะไรวะนครสวรรค์พยุหะเออ แล้วก็ เดินถ่ายไปถ่ายมากล้องตัดจะบ้า <laughs> มาถ่ายต่อบอกว่าทุกๆสองร้อยโลเราต้องมาเติมพลัง มาหาพี่นกแก้วคราวนี้ขับมาได้สี่ร้อยโลแล้วก็แก้วที่สอง ก็กำลังจะเข้าเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ <laughs> ถ่านก็หมดพอดี เดี๋ยวรอกาแฟแป๊บ เดี๋ยวแค่นี้แหละเดี๋ยวขึ้นรถแล้วว่ากัน หาของกินปัญหาโลกแตกทุกที อยากกินอะไรไม่รู้ว่าจะกินอะไรทุกทีเลย เดี๋ยวต้องขึ้นดอยอีก เมื่อยมาถึงดอยแล้วก็อยากจะเข้าบ้านแล้วไม่อยากหาของกินแล้ว ถึงที่พักแล้ว รอเครื่องเย็นนิดหน่อยแล้วค่อยดับ ฉันเหนื่อยมากเธอดูฉันซีดเลย พักก่อนนะ เก็บก็เก็บของ วันนี้เอาแค่นี้แหละทั้งหมดทั้งมวล แล้ววันพรุ่งนี้จะมาประมวลเล่าอะไรให้ฟังอีกเรื่องนึงแล้วกันนะ วันนี้ไม่ได้แล้วนะ ฝันดีทุกคน อาบน้ำได้เก็บข้าวเก็บของก่อน ฉันไม่ไหวละ